สวัสดีครับ ผมโต้ง Artery นะครับ อ่าในช่วงนี้ก็เรียกว่าแหวน Happy Birthday มีทั้งแจกแล้วก็มีทั้งคนที่เขาล่าบอสนะครับอ่าวันนี้ผมก็เลยเรียกว่า อ่ะงั้นใส่แหวน Happy Birthday นะครับ แล้วก็กดกำไลกิลมาสองอันนะครับ เพื่อที่จะไปจบแจเขียวนะครับ เอาแบบจบดันเลยนะ ว่าจะได้เศษที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็คุ้มไหมนะ แต่ผมคิดว่าต่อให้ใส่ขนาดนั้นก็คิดว่าน่าจะลำบากอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ มีเลขแดงอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยสิบสี่ นะครับ status ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นะฮะ ก็มีประมาณนี้ที่ ห้าหนึ่งแปด แล้วก็ แอม หนึ่งแปดหก นะครับ เดี๋ยวเราจะพยายาม รีด status ออกมานะครับ ก็จะใช้เป็น ดีเวลนะ เดี๋ยวจะกดออกมาสักสามชิ้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม ผมจะอัดแบบอัดยาทุกอย่างเลยนะครับนะ อ่ะใส่เข้าไปปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อ่าเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยหน่อยก็ต้องเอาเนาะแล้วก็เป็นยา จี เอ็ม level สามครับกดเข้าไป โอเค แอม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวพอเข้าไปเนี่ยเราจะกดยาแอมแล้วก็ยาคีนะครับ เพื่อที่จะ รีด damage ให้มันแบบเวลาไปไวๆ wave สุดท้ายเนี่ยเราจะได้เหลือ อ่าเหลือเวลาเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าก็ไม่มั่นใจว่าจะผ่านได้ไหมนะฮะ โอเครวม buff แล้วก็ประมาณนี้นะครับ เลขแดงอยู่ ห้าหมื่น แล้ว เดี๋ยวเราไปเอา buff ที่เป็น buff ธรรมดานะครับไปเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ คือถ้าเกิดว่าเรา เรียกว่าถ้าใส่ของประมาณนี้ status ประมาณนี้แล้วเนี่ย ถ้าสามารถจบได้นะครับ เราก็จะได้รู้แนวทางนะครับว่าเออเราทำ status มาประมาณนี้นะ ถึงจะจบแจได้นะครับ ก็เมื่อกี้จากที่ดูนะครับ ก็เหมือนกับว่า เลขแดงน่าจะอยู่ประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน น่าจะประมาณนั้นนะครับ อ่า เราก็เคลียร์ไปเรื่อยๆครับ ของประมาณนี้ก็อยู่งบประมาณ หกเจ็ด หมื่นมันแล้วแต่ช่วงนะครับ อย่างช่วงเนี้ย เอ็ม มันราคาถูกนะครับ เพราะนั้นแล้วของหลายๆชิ้นมันก็ถูกลงนะครับ ดูเขาว่าจริงของตัวผมมันก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะฮะ นี่เลยใส่แหวน Happy Birthday ไปเลยนะสามวันส่วนนี้ก็จะหมดแล้วนะครับ ก็เลยเอามาอัดคลิปสักหน่อยละกันนะฮะ นานๆแบบว่า จะเปิดออกมาได้นะครับ <laughs> เรียกว่าสะสมกันนานเป็นเดือนๆเลยทีเดียวนะครับนะ อ่า บอสชิลกว่าจะจบได้นี่ก็ ลำบากยากเย็นเหมือนกันนะครับ เราก็รอบอสเกิดเวลาที่ เราลงไปเนี่ย คือผมเคยจับเวลานะแบบ สิบห้า wave ถ้าเกิดว่าเลขประมาณนี้มันน่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง นาทีนะครับ ที่เคยจับเวลานะ แจเขียว สิบห้า wave รอบหนึ่ง ส่วนกำไรต่อรอบเนี่ย เรียกว่าช่วงนี้ CabalPC มันเอ่อคือหลายๆคนเนี่ย เขาเริ่มที่จะฟาร์ม สิบสี่ สิบห้า wave ได้แบบสบายๆกันแล้วนะครับ ก็คือราคาหินเนี่ยมันก็จะตกนะครับ บวกกับว่า ยาเกตเนี่ยก็มีราคาที่ ค่อนข้างจะแพงเลยนะครับ ให้ต้นทุนต่อรอบเนี่ยมันก็ยิ่งแบบว่า น้อยเข้าไปใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะ ไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยอยากฟาร์มเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีคูณไม่ได้รับเด็กกอกงอะไรเงี้ยนะครับนะ อ่าผมก็จะตีไปเรื่อยๆนะครับนะ ปึ๊บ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  คือมันมีอะไรให้ช่วยเยอะนะครับเนี่ย ถ้าเราใส่แค่นี้เราคีปไปมันก็อยู่ประมาณ หกร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนะ ขนาดของแบบว่าก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ อ่าตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ ถ้าเกิดว่าใส่สัก เอ็กซ์ สาม นะครับ แล้วก็ประดับดีๆหน่อย มันน่าจะจบได้ไวกว่านี้นะครับ แบบประดับแน่นๆนะ คนของแน่นๆ แต่ว่าช่วงนี้ใครใส่ Happy Birthday ก็คือฟาร์มสบายแน่นอนนะครับ แล้วก็กดไอ้เจ้านี่มานะ <laughs> แต่ผมก็ใช้แบบว่า ไม่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ รู้สึกรู้สึกเลย <laughs> คือได้ได้มาคือแบบเล่นแค่แป๊บเดียวเองนะครับนะ ปึ๊บปึ๊บอ่า เราเน้นแบบว่า ทำเวลาไวๆนะครับ จะได้ไปถึงบอสไวๆ มีอะไรกดได้กดให้หมดนะ เรียกว่าเป็นเป้าหมายตั้งแต่แรกๆเลยที่กลับมาเล่นนะฮะโอ้คือแต่ก่อนนี่คือแบบว่า ลงลำบากยากเย็นมากนะครับนะ แค่จะไปให้ถึงตรงเอ่อ บอสเทมปัสนะครับ ก็ลำบากแล้วนะบอสท้าย ที่จริงแล้วเรื่อง status เนี่ยจริงๆแล้วประมาณ เลขแดงประมาณ สี่หมื่น กว่าก็ได้นะครับนะแล้วก็ใส่พวกประดับ สิบแปด อาวุธแอมอะไรครับ จริงก็สามารถที่จะจบได้แบบไม่ได้ลำบากมากนักถ้าเกิดว่ายิ่งตัวละครใครที่ มีเขาเรียกว่า ค่า status พวก merit เยอะอะไรพวกนี้ครับผมว่า น่าจะยิ่งสบายเข้าไปใหญ่เลยนะครับนะ มันช่วยได้เยอะจริงๆนะครับพวกอ่า status ที่ได้จากค่า merit นะครับอย่างตัวผมเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของ อ่าค่า merit ที่ยังน้อยอยู่นะครับนะก็คือฝั่งป้องกันเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยเพราะนั้นเวลาที่ไปสู้กับ บอส wave ท้ายนะก็คือจะโดนแรงมากเลยนะครับ จะต้องปั๊มยาสู้เอาไว้ง่ายๆนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลำบากไม่ได้สบายนะครับ แต่ว่าคนอื่นที่มีค่า merit นะครับแล้วก็อาวุธพอที่จะใช้ได้นะไม่ต้องแบบว่าเท้าแอมสามรูไม่อะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็สามารถที่จะลงจบได้นะครับ ของ เอ็กซ์ สอง ทั่วๆไปนี่แหละนะ แต่ว่าก็จะใช้เวลาเนาะอาอาจจะนานสักหน่อยนะครับนะอาจจะเหลือเวลาสัก จบดันนะอาจจะเหลือเวลาสัก สิบสามสิบวินะครับก็คือเป็นคิวในคิวผมเขาก็ลงได้เหมือนกันแต่เขาแบบว่าก็ฟาร์มสบายกว่าผมเยอะนะครับ เยอะมากๆเลยอ่าเดี๋ยวผมจะสลับปุ๊บ ใช้ออร่าสายฟ้ามันจะได้แบบว่า ไวๆหน่อยนะครับนะ นี่เราก็ตีไปครับ ปึ๊บ โอเค เราล่างสองมาก็กดบัฟคี ปั๊บปั๊บ ตีเข้าไป ก็ถือว่าเป็นของช่วยได้เยอะนะครับแหวน Happy Birthday ถ้าใส่คือผมชอบแบบเก็บไว้แล้วก็ใส่แบบทีเดียวพร้อมๆกันนะฮะ มันจะได้แบบว่าเห็นผลต่างเยอะนะครับ เรียบร้อย เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ดูนะว่าแบบ status ตอนที่แบบรีดรีด damage เนี่ยมันได้ประมาณเท่าไหร่นะ โอเค ค่อยๆไปนะฮะ นี่ผมก็เพิ่งไปทำสัตว์เลี้ยงใหม่นะก็ได้แม็กสองมาแล้วนะครับ เดี๋ยวที่เหลือค่อยว่ากันอาจจะทำแม็กให้เกินสักนิดนึงนะครับนะ ตอนที่สะบัดออร่าก็ จะได้มีประสิทธิภาพนิดนึง ก็คืออาจจะต้องเปลี่ยนถุงมือนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างตัวผมเนี่ยถ้าจะต้องทำเพิ่มนี่น่าจะต้องรอพวกคอนะใส่คอใส่อะไร ปึ๊บ ตี โอเค ที่การฟาร์มมันก็ไม่ได้ยากอะไรแต่ว่ามันน่าเบื่อนะครับแจเขียว ลงทุกวันทุกวันนะ กำไรตกต่อรอบมันก็อยู่มา สิบห้า เอ็ม ถ้าแบบ ถ้าแบบว่าช่วงยาเกรดแพงอะไรเงี้ยนะครับนะ ถ้ากำไรเหลือแบบรอบละ สิบห้า เอ็ม มันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วนะผมว่า มันแบบไม่ค่อยได้ลุ้นอะไรนะครับพวกเศษประดับกันตรงกันแตกนี่มันก็หล่นค่อนข้างที่จะ นานแสนนานจะหล่นมาทีแล้วหล่นมาทีก็มีแต่แบบว่า สร้อยขนเงินอะไรเงี้ยซึ่งก็แบบไม่ไม่ได้แพงอะไรสักเท่าไหร่นักครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็เนี่ยฮะไว้รอมีงบรอบหน้านะครับถ้าจะลงของลงอะไรก็คิดว่าน่าจะทำให้มันแบบของดีกว่านี้ไม่ใช่แบบอันนี้อันนี้คือแบบ ของใส่แบบ เรียกว่า <laughs> เรียกว่าโกโลโกโสเลยทีเดียวนะฮะ ดาบหนึ่งรูเจาะหนึ่งรูนะครับโอ้โหสองข้างเลยนะฮะ เพราะถ้าแบบนี้ก็คือ status พวกแอมพวกอะไรพวกนี้มันก็จะหายไปนะครับ เพราะปกติแล้วเราจะต้องใส่พวกเจาะองค์เจาะแอมนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ คือถ้าได้ประมาณ max ทำ max เจ็ดสิบเท่าเดิมอะไรเงี้ยก็คือเราก็จะเปลี่ยนแค่มอไซค์อย่างเดียวครับ เฮ้ยล้ม ตีเข้าไป คือถ้าเกิดว่า damage เราพอคือแบบเราไม่ต้องลากอะไรเยอะนะตีตีไป <laughs> เดี๋ยวมันก็เดินเข้ามา ไม่เข้าไม่เข้ามา ลุก จึ๊บจึ๊บ คือการที่อัพ patch รอบนี้มานี่คือดีมากๆเลยนะครับ ทั้ง skill ใหม่เอ่ยอัปเกรด Battle Mode ใหม่เอ่ย Awake Aura เอ่ยหลายอย่างช่วยๆกันนี่คือแบบว่า ไม่แบบว่าไม่ไม่ต้องใช้ของเยอะก็สามารถที่จะเออมันก็พอเล่นได้อยู่นะอะไรเงี้ยนะครับ แบบว่าไม่ไม่ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น โอเคชนไปเลย เฮ้ยล้มเนี่ยผมจะเกลียดเว็บนี้มากนะครับ มันเสียเวลาตรงที่ มันล้มนี่แหละนะฮะ ปึ๊บปึ๊บอย่าล้มนะ จะล้มอีกแล้ว เอาลาดสายฟ้าเลยแล้วกัน จะได้ ไวๆนิดนึงตรงนี้เราก็กดบัฟปีกเฮ้ยชิบหายละ ปาทันทันไหมเนี่ยโอ้โหไม่ทันบ้าเอ้ย เศร้าเลย คือมันชอบมาล้มแบบถูกจังหวะตลอดเลยนะผมแบบเซ็งมากอะคือถ้าเกิดว่าเราไม่ล้มเราก็จะล็อกตัวนี้นะ คือถ้าไม่มีพวกแหวนตรงอ่าแหวน Happy Birthday Happy Birthday เนี่ยก็เรียกว่าหัวร้อนเลยนะเมื่อกี้ <laughs> คือมันล้มแบบจังหวะที่แบบนะกำลังจะฟาท่าน ปึ๊บโอเค จะไม่ได้รีด damage ตรง buff ปีกแต่ว่า ก็ยังก็ยังได้ทำเวลาได้โอเคอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นปกติเนี่ยน่าจะ นานนะครับกว่าจะไอจบไอเจ้า สามสีได้นะครับ ล้มอยู่นั่นน่ะบางทีนะฮะ <laughs> พอล้มเราก็เสียจังหวะการทำ damage ดาวเนี่ยไอคิว resist intention เนี่ยกดไปมันจะล้มยังไงมันก็ล้มนะ resist ไม่รู้ว่าต้องเท่าไหร่ถึงจะไม่ล้มนะครับ หนักอยู่ ถ้าเป็นแบบนี้ผมว่าเว็บหน้านี่ น่าจะ น่าจะไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้มั้งไม่ต้องปลด เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องยิงยาวไปถึง จนจบดันนะเราจะกดแค่ สองรอบพอมันจะได้ไม่เปลืองมากนะครับ แต่ถ้าเวลามันจะหมดแล้วต่ออสักหน่อย แย่นะ วันเข้ามา ปึ๊บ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  โอเคตรงนี้เราก็ต่ออหน่อย เวลาเกือบเกือบนาทีน่าจะไม่ยาก คือ damage มันก็แบบประมาณถ้าถ้าไม่มีของช่วยนะ ก็คือ ก็จะประมาณกดหน้าแดงนะครับ ประมาณเนี้ย โอเค ช่วงนี้ Orb of Ruin เขารับกันแค่ เก้า เอ็ม เองขายก็ประมาณ สิบ เอ็ม เรียกว่าราคาก็นะ ฟาร์ม Tempus Elite มันก็ ไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่แล้วนะ มาดู Orb of Destruction รับ หก เอ็ม เอง ฟาร์มอะไรเขาเรียกว่า ดูเหมือนมันจะไม่ค่อยคุ้มอะไรสักเท่าไหร่นะ เว้นแต่ว่า ดันใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยลุ้นแบบ ของใหญ่ไปเลย อย่างเงี้ยก็โอเคนะครับ อย่างผมก็บางทีก็มีน้องนะ มีน้องมีเพื่อนชวนไปลงพวกดัน อ่า ดี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ถ้า โอกาสเนี่ยก็จะอัดคลิปมาให้ดูกันนะครับ เป็นพวก เอ่อ เส้นแคนยอนนะครับ แล้วก็จะมีพวก เอ่อ Ancient Tomb นะครับ แล้วก็ Flame Nest พวกนี้ยังถือว่าใช้ได้นะครับนะ เรียกว่าการปรับแพทขึ้นมาเนี่ยทำให้การเล่นเนี่ยสนุกขึ้นมากเลยนะครับนะ แบบว่าไปไปได้หลายค่อนข้างจะหลายที่นะครับ ค่อยๆเล่นค่อยๆดัน status กันไปนะฮะ ลง war ก็ลงบ้างนะครับ ไปเก็บตรงเก็บแต้มมานะฮะ มันจะได้แบบว่าเออลงฟาร์มดันฟาร์มอะไรได้ตัวละครเราจะได้เติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ผมเพิ่งมาเรียกว่าเพิ่งจะมาลง war ช่วงเนี้ยครับนะ <laughs> แล้วแบบ status merit ต้องเก็บอีกยาวเลยนะครับ กว่าจะเปิดเขาเรียกว่า ค่า status merit ใหม่นะครับ โอ้นานน่าจะอีกหลายหลายเดือนเลยแหละนะครับ นะฮะ แล้ว patch ถัดไปเนี่ยการจะเรียกว่า พวกร้านลิงนะครับ มันจะมีการปรับ ยา merit medal อะไรพวกนี้มันก็ทั้งเดลไม่ได้แล้วยัง ลดเขาเรียกว่าลดการกดได้นะครับนะ จากบวกร้อยอาจจะเหลือสักห้าสิบอะไรเงี้ย โอ้เรียกว่าปกติก็ลำบากอยู่แล้วนะ ยังจะลดอีกนะฮะ โอเคบอสมาแล้ว เราก็จะรีบจบ เจ้าเทมปัสนะครับ ปึ๊บปึ๊บนี่ คีหกร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือคีหกเท่านะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ คีหกเท่าถ้าบวก buff คีนี่อีกนี่แจ๋วเลยอ่ะชนเลยแล้วกันปึ๊บอย่างนี้ ป้าบ ป้าบ ป้าบนี่ damage โดยรวมโอเคเราต้องกดมิดละ มิดติลูกเอ้า กดไม่ทันก็ว่าอยู่ทำไมกดไม่ทัน ปั๊บ ปั๊บ เฮ้ย ไม่ทันอีกแล้ว เนี่ยกำลังจะกดนะเมื่อกี้ เร็วเร็วเร็ว เมื่อกี้นี่คือแบบโดนซับไปสองทีเลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค คือถ้าเรามี damage แล้วเราจะกดสูตรคีก็ได้นะครับนะ สูตรคีนี่ก็ช่วยให้เพิ่ม อ่า เพิ่ม max นะครับ เมื่อกี้นี่ rate คือทะลุไปร้อยกว่าเลยนะครับ ปั๊บปั๊บ ผมก็จะไม่ใช้ buff ที่ wave อ่า wave สิบห้านะครับ เราจะไม่ใช้ เราจะเก็บไว้ใช้ตรง wave บอสเลยนะครับ จึ๊บ จึ๊บ ค่อยๆเคลียร์ไปแบบ ใจเย็นๆนะฮะ คือถ้า damage มีอยู่แล้วก็เคลียร์ไม่น่ายากนะครับ โอเค เรียบร้อย ต่อไป wave สิบสี่ ตรง wave สิบห้านี่เราน่าจะ ต้องใช้ สองอนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้ buff นี่ไม่รู้ว่าจะเคลียร์ช้าหรือเปล่านะครับ อาจจะช้าก็ได้นะฮะ เราต้องทำเวลานิดนึงนะฮะ โอ้โอป๊อปรุนขายไปแล้วนะ พอดีว่า stream เมื่อวันก่อนผมก็ลง Elite Tempus นะฮะ แล้วมีลงกับคนใน stream นะ ไปลงแบบ ขำๆ ไปไปด้วยกันนะ ก็เรียกว่าแหวนไม่ตกนะครับ เกลือไปตามระเบียบนะฮะ ตามสภาพฮะ ลงกับ Artery จะมีอะไรตกนะฮะ <laughs> เออ หายากนะที่แบบว่า จะมีของดีๆแร่ๆหล่นใน stream นะ ไม่ค่อยมี ยากมาก ถ้าได้ของดีๆก็คือแบบอ่ะอย่างเต็มที่อ่ะย่อยของย่อยใบอะไรได้เงี้ย ก็คือนอก stream นะฮะ นอก stream เลย อ่า มาถึง wave สิบสี่นะ เรา ใช้เวลาไป ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ เก้า นาทีกว่าๆนะครับ เก้านาทีกว่าๆคือตรงตัวสุดท้ายเนี่ยเราต้องสู้กับบอสหกตัวนะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยถึงๆทั้งนั้นเลย กำลังคิดว่าจะ ตีเยื้องๆหน่อยให้มันโดนสองตัว สองตัวจริงๆถ้ามีเหลี่ยมตรงฟ้าท่านดีๆมันก็จะโดนสามตัวนะแต่ว่าไม่เอาไม่ไม่ยุ่งยากดีกว่า โอเคให้มันมา เฮ้ยตัวนั้นมันไม่เข้ามา แต่ช่างมันแล้วกัน ตีเท่าที่ตีได้นี่แหละตอนนี้นะครับ มาเร็วลูก ไม่อยากลากเยอะ <laughs> ปึ๊บ ขอไอ้เจ้าตัวแดงเนี่ยตายกัน ไม่งั้นมันจะ มันจะซับเราได้นะฮะอ่ามันมาไปละอันนี้มา โอ้ ติดอะไรสักอย่าง เผื่อว่ามันจะตายนะฮะ ค่อยๆลากมา ปึ๊บปึ๊บ คือเว็บนี้ปกติผมก็จะ ไม่ไม่ไม่หมดนะคือเอาลากแบบว่าแค่ครึ่งเดียวพอนะครับ ไอตัวนั้นนี่ตีโคตรไกล ดูดิ ซับ ไม่รู้ตัวไหนซับด้วยเนี่ย <laughs> มันมีสองตัวนะฮะไอมันเข้ามาละ แต่เวลาอยู่สิบหกวิ เอาเศษเพิ่มขึ้นมาเออผมมันรู้แล้วผมลืมอะไรก่อนเข้ามาผมลืมกดถั่วอันติมเอ้ยถั่วซูพิเลียนะ เออ ว่าจริงลืมได้ยังไงกันนะฮะ ไม่ทันละนะครับ อ่ะ เนี่ยผมมีอยู่เนี่ยหนึ่งวันนะครับอ่ะงั้นกดไปเลยแล้วกันวันเดียวพอ <laughs> เพราะว่ายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะผมก็น่าจะได้เล่นได้รับก่อกงอะไรเงี้ยนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วกันเข้าจากฝั่งนู้น เราจะได้ไม่เจอกับเจ้าบอสหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ เอ่อตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องใช้ยาหลบเพราะฉะนั้น ยาหลบหมดฤทธิ์แล้วเราค่อยเร่ง damage ด้วยการกดยาแล้วกันนะครับ อ่ะมันมาละ มันมาแล้วคุณผู้ชม เรามีเวลาอยู่ทั้งหมดเจ็ดนาทีนะฮะ ผมจะ กดยาหลบแล้วบวกเข้าไปเลยแล้วฮะ กดหน้าแดงอ่ะ ดูดิว่า เราจะหลบได้ไหมตรงสิบสี่วิตรงเนี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่า มันจะหมดอะไรเงี้ย เราก็ค่อยมิดต่อเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ สาม สองหนึ่งมิดอ่ะผมมิดต่อแล้วแล้วก็ซับเลยแล้วกัน จะใส่แบบเต็มสูบไปเลยทีเดียวให้จบ นี่เรามีตัวนี้ตัวนี้โอเค ปั๊บ เอาแบบให้มันตายไป แล้วเราก็มาตีเจ้าไอ้นี่ต่อนะครับ มาเอาไลคานัทก่อนแล้วกัน ผมก็ไม่รู้หรอก คือ คือต้องไปตัวไหนอะไรยังไงต่อนะ คือก็เนี่ยเอาโมซัว คือไอคิมซาร์กเนี่ยมันตีแรงๆนะครับ แล้วก็ ตัวไหนจัดการยากๆก็อยากจะจัดการมันไปก่อนนะครับ โอเค เราน่าจะไม่ต้องใช้ยาหลบแล้วแหละมั้งคิดว่านะ อ่ะ งั้นเราจะกดยา fighter ยาคีไปเลย เพื่อที่จะ รีด damage นะครับ ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนแรงจังเฮ้ย โคตรแรงนะครับ เราก็ตีไล่ไปแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวแบตเราจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเป็นเข้ามุมนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นแบตสองนะฮะ ไปเร็ว ก็ใช้แก้ขัดระหว่าง รอเจ้า แบตสามมารีครั้งนะครับ ก็เรียกว่าจะเอาจบได้มันก็ น่าจะเปลืองพอสมควรเลยแหละนะครับนะ แล้วเดี๋ยวพอแบตสามรีแล้วก็เอาทีเดียวให้จบให้ได้นะครับ อิมซักตีเราถึงไหม คือลำพังจะยื้อเนี่ยคือ แบบว่า โดนแรงมากนะครับ พอดีแหละ buff buff รีมาอีกรอบแน่นอนนะครับ ดูจาก สภาพแล้วนะ ปั๊มยิกยิกครับ ยกโล่สักทีสิ คือค่า damage reduce ของตัวผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ตอนนี้ ก็คือไม่มีคอสิบแปดนะครับ แล้ว อี เอ็กซ์ ตรงตรงตรงพวกเสื้ออะไรเงี้ยผมก็ ไม่ได้อ่าไม่ได้ใส่เลยนะฮะ เฮ้ย แย่แล้วคุณผู้ชม โอเค ไปก่อน เดี๋ยวเราเอาแบทสามมานะฮะ เราจะแปลงแบทสาม แล้วเดี๋ยวลุยแบบทีเดียวให้จบไปเลยนะครับโหดูดิมันลดเลือดเราแรงมากเลยนะครับ อ่ะแล้วผมกดยาร้อยไปเลยแล้วกัน แล้วก็ เอาแบบทีเดียวจบนะครับ เอาไอ้นี่ก่อนเลย ไอ้นี่มันแสบนะครับ โอเค หน้าแดงเรามาแล้วนะครับ แล้วก็รีเฟกเยอะไปหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บ คือมันยืนค่อนข้างที่จะ ลำบากเลยนะฮะ นะ เพราะฉะนั้นเราจะรีบฆ่ามันนะครับ อิมซักนี่น่าจะใช้เวลาฆ่าค่อนข้าง ค่อนข้างยากนะฮะ งั้นเราจะมาตีไอ้นี่ก่อน ไอ้นี่ตายเร็วนะครับ น่าจะตายเร็วกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ ตอนนี้เราเสียเจ้า Reflect Shield ไปแล้วนะครับ อันนั้นเราจะยื้อเวลาได้ไม่นานมากนักนะครับ จริงๆบัฟผิดไปหน่อยนะฮะ รีเฟกจริงๆยังไม่น่าใช้เท่าไหร่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ จะกันได้สักกี่ทีกันเชียว อ่ะ ปลดก็ได้ ทุบสดๆแล้วกัน ปึ๊บ เหลือเวลาน่าจะ ประมาณ เนี่ยฮะ สองนาทีนะครับ ก็จบแจได้ นะฮะ ปึ๊บ นานๆ โอ้ นี่แบตหมดพอดีนะครับ เอ๊ะ กล่องสุดท้ายมาแล้วนะครับ มาสักทีดูซิจะได้เศษเท่าไหร่นะครับ นี่ขนาดไม่ได้กดถั่วก็ได้มาอีก โอ้ สองสามก้อนนะฮะ แต่ว่าเมื่อกี้คือเราใช้แบตใช้ยาไปเยอะเลยนะครับ <laughs> ก็เรียกว่า เหนื่อย นะฮะ ลงแบบว่าเหนื่อย เหนื่อยพอสมควรเลยนะครับ <laughs> ไม่ ไม่ได้สบายนะฮะ เออ แต่อย่างน้อยมันก็แบบว่าก็ยังเล่นได้จบได้เนาะ โอเค คลิปนี้ก็มาลงให้ดูกันนะฮะ <laughs> นานๆจะกดแบบ เยอะๆ แล้วมาเล่นอย่างนี้สักทีหนึ่งนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับผม